ต้องเริ่มที่พัดเลยครับในฐานะผู้กำกับกับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะหลานม่า
ครับ มันต้องพูดอะไรนะครับโทษที
เป็นไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้โปรเจกต์นี้กับมันเป็นรูปเป็นร่าง
อ๋อ
คือพูดเหมือนที่พูดเมื่อกี้หมดเลยอ่ะ
แล้วตอนเนี้ย
เอาเริ่มใหม่เหรอ
เริ่มไปครับ
เพราะว่าเห็นว่าแบบทำมานานอยู่
ครับ
3 ปีที่อยู่
เหมือนกัน 3 ปี
เออทำไมต้อง
กับโปร
อ่ะ
3 ปีแล้วตอนนั้นเอาอะไรกินระหว่างทางอ่ะ
เจกต์นี้
เขาแบ่งใจเขาแบ่งใจอ๋อ
อ๋อ
ก็ ผมว่ามันเหมือนมันเป็นหนังเหมือนส่งไม้ต่อฮะหมายว่าไม้ต่อนี่มันเริ่มมาจากแบบเหตุการณ์ในชีวิตจริงของทุกคนนะ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราผมว่าเราทุกคนแชร์อะไรบางอย่างที่มันเหมือนกันอะไรเงี้ยเราแบบอยู่ในครอบครัวอันนี้เป็นดูเป็นครอบครัว เดียวครอบครัวใหญ่ผมว่าประเทศมันก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือวัฒนธรรมหนึ่งก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีพี่เป็ดที่เขาเป็นคนเขียนบทเขาก็เหมือนไป pick up สิ่งนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตเขาซึ่งมันผมคิดว่าน่าจะ relate กับทุกๆคนเขาก็ส่งเรื่องเนี้ยมาให้ผมผมก็ develop เรื่องนี้พร้อมกับเขาพร้อมกับโปรดิวเซอร์แล้วพอมันเป็นบทขึ้นมาปุ๊บผมก็ส่งไม้เนี้ยต่อมาให้นักแสดงส่งมาเนี่ยต่อให้ทีมงานแล้วทีมงาน ถ่ายทำเสร็จปุ๊บผ่าน ก็ส่งต่อให้คนตัดต่อส่งต่อให้พี่ก้องคนทำเพลงแล้วก็เนี่ยผมว่ามัน ใช้เวลา3ปีเนี่ยค่อยๆส่งไม้ต่อมาแล้วผมคิดว่าตอนนี้ไม้มันกำลังจะ
มาเรื่อย
มาถึงคนดูทุกคนอะไรเงี้ยคือจริงผมก็
ทำไมมันนานจังอ่ะทำไมมันนาน
ๆมานานจะใช้เวลานานถึง3
อ๋อ
เออหนัง
ปีพัด
ทำไมนานเนาะ
ทั่วไปมันไม่
เพราะว่ามันยากอ่ะคือหมายถึงมันยากครับเพราะว่า
อ่า
อย่างที่นักแสดงทุกคนเห็นมันแล้วก็อาจจะดู trailer อะไรเงี้ยบทมันอาศัยความเป็นธรรมชาติสูงมากอะ
อ่าต่อ
ที่ผมเคยทำมาอาจจะเป็นแบบSOS เป็นเรื่องสเก็ตบอร์ดเป็นเรื่องโรคซึมเศร้าเป็นข้อมูลตัวละครค่อนข้าง fiction หรือว่าฉลาดเกมโกงซึ่งมันก็จะมีความแบบ ฉึบฉับมีความ thriller มันจะมีความเป็นหนังที่เป็นหนังหนังแต่เรื่องเนี้ยมันเป็นหนังแบบมันเหมือนเป็น slice ของชีวิตนะฮะซึ่งการที่จะแบบว่าเขียนบทที่มันเป็น realistic อะสำหรับผมอะคิดว่ายากที่สุด พอมันต้องไปดึงออกมาว่าแบบเราไม่สามารถดีไซน์ได้เลยว่าแบบเฮ้ยเราอยากให้ซีนนี้เป็นแบบนี้เราอยากให้ซีนนี้แบบนี้แล้วก็สร้างๆไปสิมันทำได้แต่ว่ามันจะไม่ได้ความจริงอะฮะซึ่งผมรู้สึกว่ากับหนังเรื่องเนี้ยกับไอเดียเนี้ย ความจริงคือสิ่งที่ รุนแรงที่สุดอะความจริงคือสิ่งที่ impact ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยยากมากที่จะแบบว่า มัน control ยากว่าเราจะ เขียนซีนนี้ได้ยังไงบางทีเราอยากมีซีนเนี้ยแต่มันไม่ work สักทีก็ต้องผ่านเวลาแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาจนเฮ้ย อยู่ดีอาม่าผมก็พูดคำนี้ออกมาเนี่ยเพราะอ๋อมันอยู่ซีนนี้ได้ก็ค่อยย้อนกลับมาเขียนซีนนี้แล้วมันแบบบางทีแบบบิวกิ้นพูดคำนี้เฮ้ย ย้อนกลับมาเขียนพี่ดูพูดประสบการณ์นี้มาเอ้ยผมก็ย้อนกลับมามันก็คือแบบค่อยๆปะติดปะต่อมันจะเหมือนแบบหนังมันจะเป็นเหมือน
มันก็เลย
collage ของชีวิตทุกคนที่ผมรู้จักอะเอามาต่อรวมกันจนกลายเป็นความจริงชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยใช้เวลา
ได้ casting นักแสดงชุดนี้มาเป็นไงบ้าง
ขอถามได้ไหมคะทำไมเป็น
ครับได้
อ่า
สี่คนนี้
ทำไมเป็นสี่คนนี้
เอา
อ่าได้
ครับ
แค่สี่คนนี้ก่อนว่าทำไม
จริงๆทีละคนเลยนะครับคือจริงๆตอนที่บทมันเสร็จปุ๊บอะผมอะ
อ่า
คิดถึงพี่ดูก่อนคนแรกสุดเลยนะฮะคือเป็นกูเคียงคือผมมาได้เจอพี่ดูตอนที่เรารับประกาศรางวัล ซีรีส์ปีก่อนหน้าอะไรเงี้ยเจอกันในซูมแล้วผมรู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ยคนนี้มีของอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมอยากร่วมงานด้วยแล้วก็เห็นภาพพี่เป็นกูเคียงก็เลยโทรไปคุยกับพี่คนแรก
อ๋อเหรอ
ซึ่ง ใช่ครูพี่คนแรกเลยแล้วก็
บิวกิ้นไม่คนแรกเหรอ
บิวกินยังตอนนั้นบิวกินยังไม่ได้เป็นบิวกินเลยฮะ
ผมคนสุดท้ายเลยพี่
จริงเหรอ
คนนี้ท้ายกว่าคนนี้ท้าย
เฮ้ย
ผมเป็นเศษของหนัง
กว่า
อย่าร้องอย่าร้องไม่เอาอย่าร้อง
เรื่องนี้
มดตัวน้อย
พอ
แล้วก็ตัวพี่ดูเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บก็เริ่มเป็นแล้วก็เราก็พยายามหากูโซยแต่กูโซยเนี่ยภาพไม่ชัดเพราะว่าจะเป็นใครเพราะว่า มันเป็น character ที่เล่นยากอ่ะหมายถึงว่า นึกไม่ออกหมายถึงว่าคือจริง
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
พี่ ยากจริงๆคือพี่เผือกอะอยู่ใน choice ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าแบบ ก็รู้สึกตอนนั้นเอาจริงรู้สึกว่าพี่เผือกไม่ได้มีความ loser เหมือนกูโซย
อ่า
ขนาดนั้นคือมีความแบบเรารู้สึกว่าพี่
มีทรงเกิน
มีทรงเกินอ่ะเป็นผู้เป็นคนวันแรกที่เจอก็ยังแบบ
ใช่ใช่ใช่
ต้องไม่มีทรง
คุยเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยว่าแบบมันมีทรงเกินนะอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็แต่ก็สุดท้ายก็ พี่เผือกก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ พี่เผือกมาแล้วก็ปรับ ส่วนบิวกินนี่ก็ถัดมาบิวกินก็คือเป็นแบบ เป็นนักแสดงที่ผมรู้จักกับเขาอะหมายถึงว่ารู้จักกันว่าผมเคยทำงานให้นาดาวบิวกินก็เคยทำงานตรงนี้มันเหมือนเดินเดินเฉี่ยวกันไปสวนกันมาบ่อยๆแต่ไม่เคยร่วมงานกันเคยคุยเฮฮากันอะไรเงี้ย
สวนกันตลอด
แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เป็น outing นาดาวมั้งแล้วบิวกินไปผมไป บิวกินก็เฮฮากับเพื่อนๆเขาตามภาษาอะไรเงี้ยผมก็นั่งอยู่แล้วผมก็เห็นเฮ้ยไม่ น่ารักอะหมายถึงว่าวิธีการที่เขาแบบ entertain คนอื่นเหรอหรือคือเขาไม่ได้พยายาม entertain คนอื่นแต่เขาเป็นตัวของเขาเองแล้วมันแบบ มันเป็น center ของความสนใจโดยที่เขาไม่ได้พยายามอะไรเงี้ย
มีขี้แกล้งไง
มันเป็นนิสัย
ใช่แกล้งคนนู้น
แล้วผมก็รู้สึกว่า
โอ้โหทั้งกองอ่ะ
โอ้ยผมมาโดนพี่ดูแกล้งตลอดเลยเนาะ
ผม
เหรอ
พี่เนาะ
อ่า กองเลย
คือเอาจริงวันนั้นผมรู้สึกว่าเขา shine ออกมาเลยนะบนชายหาดยังจำได้โอ้ย
อ่า ไม่ชายหาด
ใช่ค่ะ
มีเสน่ห์ว่ะ
อ๋อชายต้องมีชายหาดด้วย
แต่ว่ายังไม่มีบทนี้ยังไม่มีบทนี้ตอนนั้นไม่มีแต่ก็เก็บไว้ในหัวเลยแล้วก็เริ่ม cast นักแสดงแล้วก็เลยเหมือน ก็เอาบิวกินเข้ามาด้วยก็มา cast กันซึ่ง cast แบบยากลำบากมากกับบิวกินอ่ะหมายถึงว่าเพราะว่า เราได้เลยปะ
เล่าได้เลย
อ๋อโอเคเพราะว่า คือบิวกินไม่เคยเล่นหนังด้วยแล้วก็ อาจคือเวลาเขาแบบเป็นตัวเองแล้วมันมีเสน่ห์มากๆผมมาดันไปชอบภาพนั่นแหละที่เขาแบบมีเสน่ห์ที่เขาไม่คิดเลย
อืม
แต่ว่าพอเขาเล่นปุ๊บอะเขาดันไม่อยู่ในโหมดของการแสดงที่เขาเอาสิ่งนั้นออกมาจากตัวเขาฮะมันเป็นการแสดงที่แบบอ๋อโอเคบทเป็นแบบนี้เขาจะเล่นท่าทีแบบนี้อะไรเงี้ยโอ้ยทำไมมันไม่ใช่วะไม่ใช่วะก็แบบ พยายามในห้อง cast นะก็พยายามจะแบบปรับว่าเอ๊ะทำไมก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ จนแบบว่า ก็พยายามจะเล่าให้เขาฟังว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้มองหา acting แบบที่เขาเข้าใจอ่ะแต่มันเป็นนามธรรมมากทั้งคู่นะมันภาพหนึ่งผมแบบนี้เขาเป็นการเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยทลายกำแพงระหว่างตัวเขาจริงๆกับการแสดงเหมือนกันสำหรับบทบาทที่เขาได้รับก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย จนแบบคุยกันจนแบบโอ้แบบจน
นานเยอะครับเยอะมาก
เริ่มนานมากนานมากเลยเงี้ยจนแบบเริ่มแบบว่า เหมือนเขาเริ่มเข้าใจผมก็เริ่มเห็นว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วเขาก็เริ่มเป็นธรรมชาติออกมาเรื่อยแวบแรกที่เขาเป็นธรรมชาติออกมาในเทป cast ปั๊บอ่ะผมแบบต้องคนนี้เลยอย่างเงี้ย คือเพราะว่ามันเราต้องการย้อนกลับไปที่นั่นแหละในสไลด์คือผมต้องการความเป็นธรรมชาติครับ
อ่า
มันก็เลยเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ย
อาม่าปฐมบทของเรื่อง
ครับ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็คนสุดท้ายคนนี้ยากที่สุดเพราะว่า นักแสดงรุ่นนี้หมายถึงว่าแบบบทหนักในแบบนี้แล้วก็
บทหนักด้วย
คือ มันยากที่จะเห็นหาคนที่
หามาเป็นร้อยๆ
จริงๆคือต้องการคนที่มีพรสวรรค์เท่านั้น ถึงจะสามารถเป็นธรรมชาติในกล้องได้โดยที่ไม่มีแบบ concept ว่าการแสดงคืออะไรมาก่อนเลยก็เลยหา cast แล้ว cast อีก cast แล้ว cast อีกจนกระทั่งมาเจอยายแต๋ว แล้วก็แบบเอ๊ะยายแต๋วน่าสนใจมากๆดูแบบดูน่ารักมากๆแต่ว่า ไม่รู้ว่าเข้ากับบิวกินได้หรือเปล่าก็เลยเอาบิวกิน มาช่วยทำ cast ก็เป็นที่มาของคลิป
ต่อไป
ตีมือนั้นอะไรเงี้ยพอเริ่มเขาเริ่มตีมือเขาแหละ มันแบบใช่เลยอ่ะมันคือแบบมันคือคนนี้มันคือสองคนนี้แล้วก็บวกกับ ครอบครัวพี่ดูพี่เผือกแล้วก็พี่เจียที่รออยู่แล้วก็รู้สึกว่าจิ๊กซอว์มันลงล็อกกันหมดอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าการร่วมงานกับนักแสดงกลุ่มนี้มันเป็น จริงๆเป็นบุญของผมนะหมายถึงว่ามันเป็นแบบ มันเป็นความพอดีที่ความตั้งใจของเราที่รับไม้ต่อมา แล้วมันมาเจอคนที่เหมาะสมในทุกๆบทบาทแล้วก็ได้ทำมันออกมาบนเงื่อนไขที่ทุกคนก็ ผมเข้าใจทุกคนมีความสุขนะ หมายว่าก็
มี
แบบ แล้วทุกคน ก็มอบสิ่งที่ทุกคนอ่านบทตีความแบบตัวเองแล้วก็มอบสิ่งนี้โยนกลับมาตรงกลางอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านักแสดงทีมนี้เป็น dream team ของผมครับ
ถามคุณยายแต๋วก่อนนะคะนักแสดงหน้าใหม่ กับบทบาทที่ค่อนข้างยากทำไมถึงรับเล่นเรื่องนี้ครับตอนนั้น
ก็ ทีแรกก็ คือไม่มีใครเรียกอะเนาะ
อ้าว
ในงานไม่คือ
ชอบครับเหมือนผมแหละเขาก็ถามทำไมไม่เล่นหนัง
ที่เขาหามาเนี่ย ไม่มีใครเรียกมาเลย
ไม่มีใครจ้างกู
ก็จนกระทั่งเขาหากันไม่ได้ เสร็จแล้วก็ หาไม่ได้
โคตรแมนเลย
เขาก็เลย
ยังไม่เจอที่เหมาะสม
อ่า
ยังไม่เจอ ทีนี้เขา
อันนี้
ตรง
ก็มีผู้ช่วยผู้กำกับเนี่ยเขาเคยเอายายไปเล่น
เทรนด์ออกสื่อ
MV ให้ของเขา
เป็นผู้ช่วยผู้กำกับของกองนี้เคยทำงานกับยายชื่อปอน
เขา ทำงานกับยาย เขาเป็นอะไรอ่ะ เป็นทำงานเป็นเด็กจุฬาอยู่ตอนนั้นมาขอยายไปเล่น
เอ่อ อ่า
MV ของเขา แล้วก็ไปเล่นพอเล่นเสร็จเขาก็มาถามว่าทำไมไม่เรียกคุณยายแต๋วอะ
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้ส่งชื่อเราเราก็เลยไม่ได้รู้แล้วมีพอดี
ย้ำ
โมเขามี
ขยี้
มีชื่อมีรูป ก็เลยขอรูปไปดูบอกคุณยายช่วยไปแคสงานให้หน่อยสิ ไปเล่นหนังบอกไม่เอาเล่นหนังอ่ะขี้เกียจท่องบทเพราะเราก็กลัวว่าท่องบทไปแล้วแล้วเดี๋ยวเล่นไม่ได้จะเดือดร้อนคนอื่นเขา บอกลองมาสักทีอ่ะมาก็มา
แต่คุณยายท่องบทเยอะมาก
มาก็มา ค่ะ
เยอะมากครับ
บทเยอะมาก
เป็นเล่นเลย มาก็มาก็เจอผู้กำกับไอ้เขาก็ถ่ายไปให้ผู้กำกับดูผู้กำกับก็ชอบใจ แล้วเลยเรียกมาเจอกับบิวกิ้น ก็เลยเป็นที่มาที่ไปตรงนี้
สนุกไหมคะในกอง
ก็สนุกค่ะแต่เป็นคือ
แต่
แต่มาแล้ว
แต่ว่า
ไม่ต้องเกรงใจยายเราไปเลย
บทนี้คือเป็น อาม่าที่ต้องเก็บกด
เก็บกด
เก็บกดจากผู้กำกับอะไรเงี้ยหรอ
กับใครกับหลาน
จากหลานจากหลาน
คือ
เฮ้ยอาม่าเก็บกด
เล่นไม่ได้หัวเราะไม่ได้ยิ้มไม่ได้
อ๋อเป็น
คือต้องเป็นคนแบบ
อาม่าคนจีน
ไม่แสดงความรู้สึก
ตัวเองเป็นคนรู้สึกตัวเองเป็นคนสนุกไงชอบเล่นชอบอะไรต่ออะไรแต่ต้องมาอยู่ตรงนี้คือยิ้มก็ไม่ได้นะจะแสดงความรักก็ไม่ได้นะจะแสดงอะไรก็ไม่ได้คือต้องเก็บอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเป็นอย่างนั้น
เล่นเสร็จแล้วหลงรักบิวกิ้นไหมคะเล่นจนจบแล้ว
หลงรักทุกคนนะคะตรงนี้
ใครๆก็รักบิวกิ้น
กินไม่พิเศษ
ตาสายตา
บิวกิ้นเหรอคะ
คุณเชื่อภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณต้องดูนิสัยในกอง
พี่ดูดีมากเลยค่ะยังไงคะพี่ดูนิสัยในกอง
น่ารักมากครับ
น่ารัก
แต่วันแรกเรามาจะจำความ
ทีมงานรอว่าปิดกล้องเมื่อไหร่มีปิดไฟแล้วลุมกระทืบอ่ะ
ลุม Happy Birthday
Happy Birthday
ก็ต้องไปดูเพราะว่าเขาถามอยู่ตลอดเวลาอาม่ารักใครที่มากที่สุด เพราะนั้นต้องไปดู
ทำไมต้องถามอ่ะ
อย่าละ
มันอยู่ในเรื่องนะพี่พัฒน์
ต้องไปดูที่โรงหนัง
ต้องไปดูครับ
เอามาพี่เผือก
ครับ
บทนี้บอกยากพอสมควร
ก็ ด้วยความที่ต้องเนี่ยแหละพัดก็บอกว่าเหลืออย่างเดียวคือเราดูมีทรงมากไปหน่อย คือบทกูโซยเนี่ยมันต้องไม่มีงานมีการทำเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็กินเหล้าเมายามันคือ ผมบิวกิ้นลดน้ำหนัก ผมนี่ต้องไปเพิ่ม คือเรื่องนี้พุงเพิงอะไรเอาให้มันออกมามากที่สุด พฤติกรรมการดงการเดินอะไรก็ต้องไปสลายทรง เพื่อให้เข้ากับบทของโสยนะครับ แล้วก็วันที่โทรมาก็ผมก็ ถามว่าใครเป็นคนกำกับ เขาบอกพัดที่ทำฉลาดเกมโกงผมแบบโอ้ต้อง cast ให้ผ่านแล้ว เพราะว่า คือถ้าจะมีโทษนะฮะถ้าจะมีมนุษย์คนไหนที่กล้าทำฉลาดเกมโกงต่อจาก original ผมนับถือใจของคนคนนั้นมาก แล้วมาทำเป็นซีรีส์แล้วมันทำได้ดีในแบบของตัวเองเนี่ย ผมยกนิ้วให้พัดอยู่แล้วในใจ
นิ้วโป้ง
นิ้วก็ โป้งสินิ้วโป้ง
ปิดไฟปิดไฟ
พอเลยมีโอกาสนี้ผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุด
เมื่อกี้พี่บอกว่าจริงๆแล้วด้วย character เราด้วยตัวตนเราไม่ได้เป็นแบบ
ครับ
อ่ะสวยเลย
กลับกลายเป็นว่าเราเป็นอีกแบบหนึ่ง
จะเป็นคล้ายๆกูเคียงมากกว่าว่าผมเป็นพี่ชายคนโต แล้วก็ทำงานก่อนน้อง
ตอนแสดงมันมีความขัดแบบถ้าฉันมีน้องแบบนี้หรือมีครอบครัวที่เป็นแบบนี้
ๆ คือโชคดีที่เราก็เป็นครอบครัวคนจีนเหมือนกัน แล้วเราก็จะพอเห็นภาพของแบบเนี่ยทุกครอบครัวจะมีอากูอาเจกสักคนหนึ่งที่ติดไพ่แล้วก็มาแล้วก็ไม่ค่อยมีงานมีการแต่มาทีไรหลานๆ ได้หัวเราะเฮฮาอาม่าเฮฮาคือมาเพื่อ
เด็กๆจะชอบคนนี้แหละ
ใช่เด็กๆก็จะสนิทกับคนนี้ ซึ่งเราก็เลยเห็นภาพมันค่อนข้างชัดอยู่ครับ
กินต่อ
ค่ะพี่กิ้นค่ะ
กินต่อ
กว่าคุณจะผ่านมาได้นะคะเป็นไงบ้าง
กับเรื่อง
กว่าจะได้
กว่าจะผ่านมาได้กลับมาเป็น
มองหน้าพี่พันธ์แล้วตอบ
ไม่ถึงอะไรนะครับผม
ป่าเราจะมาถึง
ปรากฏการณ์แสดงโดยไม่แสดงเกิดขึ้นได้ยังไง
อ๋อ ก็จริงๆตั้งแต่อย่างที่พี่พัฒน์เล่าเลยครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วผมมา cast เรื่องเนี้ยหลายรอบมาก หลายรอบแบบมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยแล้วก็หมายถึงว่าเราก็พยายามปรับจูนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าในพูดในมุมของการทำงานในฐานะนักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าการทำงานกับหนังเรื่องเนี้ยมันให้ประตูบานใหม่กับผมอะหมายถึงว่าตั้งแต่วันแรกที่คุยกับพี่พัฒน์เลยจริงๆแล้วผมก็จะมีวิธีการทำงานที่อาจจะเป็นเหมือน ประสบการณ์มันบอกเราแบบนี้อะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าจริงๆแล้วพอเรามีการจูนคุยกันเรื่อยๆมันเหมือนเราก็เริ่มรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วสิ่งที่เรากำลัง มองอยู่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขามองหา ภาพเรามันอาจจะยังไม่ตรงกันอะไรเงี้ยผมจำได้ว่าคำที่พี่พัฒน์พูดกับผมคือหมายถึงว่าจริง ๆ แล้วประตูสู่งานที่ดีสู่งานที่แบบมีคุณภาพอ่ะมันอาจจะไม่ได้มี ประตูบานเดียว หรือมีทางเดินทางเดียว หรือวิธีการเดียวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคำนั้นนะเป็นคำที่ทำให้ผมแบบ รู้สึกเหมือนแบบ เหมือนเราละทิ้งประสบการณ์ทั้งหมดความคิดattitude ทั้งหมดแล้วหมายถึงว่าโอเค ผมขอแบบเข้าไปนัด เวิร์กช็อป acting ใหม่เลย แล้วก็หมายถึงว่าขอเตรียมตัวทุกอย่างเพื่อที่จะแบบ เตรียมตัวกับบทนี้วิธีการแบบนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยโอ้โหผมว่า มันผ่านหลายด่านนะมันผ่านหลายด่านมันผ่านการแบบปรับจูนการพูดคุยกันเยอะมากอะไรเงี้ยทั้งอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือวิธีการอะไรเงี้ยแล้วก็พวก character วิธีการแล้วก็ รูปลักษณ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเป็นหนังเรื่องแรกด้วย แล้วก็หมายถึงว่าดีใจที่แบบได้ทำงานกับพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า คลิกแล้วก็ happy ที่ทำมันอย่างเต็มที่แล้วมันออกมาแบบนี้ครับผม
อยากให้ฝากถึงหนังเรื่องนี้เพราะว่าสิ่งที่เห็นในหนังก็คือการ สัมพันธ์ในครอบครัว อยากให้คนดูได้อะไรจากหนังเรื่องนี้
พี่ดูอยากให้คนดูได้
พี่ดู
หมดตูดแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ พูดก็ซ้ำเดิมได้ปะล่ะ
พี่พัฒน์ดีกว่า
เอาพี่พัฒน์เดี๋ยวเอาสักคน
พูดก่อนแล้วกันนะจะได้ไม่ต้องอ๋อ อยากให้คุณรู้ได้อะไรจากหนังเรื่องนี้เหรอครับ
ไม่มีเลยนึกไม่ออก
ผมว่านะความเห็นผมนะผมรู้สึกว่า ในช่วงเวลานี้ ที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้ สิ่งที่แบบว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดอะคือเวลา หมายว่าเวลาเราเลือกที่จะเอาเวลาไปใช้กับอะไรมันยิ่งกว่าเราเลือกเอาเงินไปใช้กับอะไรอะ ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่แบบ พวกเราทุกคนแบบทุกคนนักแสดงทีมงานอะไรเงี้ยและพี่ๆสื่อมวลชนเลือกที่จะเอาเวลา มาทำสิ่งนี้ด้วยกันตรงนี้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบว่าทำให้หนังเรื่องนี้มี คุณค่าในตัวของมันเองครับ
คุณยายแจ๋ว
ยายอะค่ะ ยายอยากให้ ทุกคนดูหนังเรื่องนี้แล้วนึกถึงคน คุณย่าคุณยาย หรือพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้าน ยายแก่ๆอาจจะนั่งอยู่บ้านคนเดียวซึ่งไม่เคยมีลูกหลานมาหาเลย เขาก็คิดถึง ความคิดถึงนะเขามี แต่เขาบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าพูดออกมา ก็อยากจะให้หนังเรื่องนี้สะท้อนถึงความรักของคน แก่ คนหนึ่งหรืออาจจะสองคนที่นั่งเฝ้าดูลูกดูหลานอยู่เมื่อไหร่ลูกหลานเราจะมา ถึงแม้จะมาโดยที่ไม่มีอะไรติดมือมาแต่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจค่ะ
บิวกิ้น ในฐานะอีกเจน
ผมว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ ตั้งแต่ตอนที่ผมอ่านบทแล้วนะมันทำให้เราได้ไปย้อนคิดถึงแง่มุมอะไรหลายๆแง่มุมในชีวิตที่จริงๆแล้วผมว่าเราทุกคนอย่างที่พี่พัฒน์บอกมันมีแง่มุมนี้อยู่แล้วเหมือนความสัมพันธ์ของครอบครัว เราจะมีครอบครัวที่แตกต่างกันเนี่ยหมายถึงว่าแง่มุมหรือความรู้สึกอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นธรรมชาติของคนทุกคนแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วมของคนทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ความรู้สึกที่ผมได้รับที่อยากจะให้คนทุกๆคนเหมือนกับว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วได้กลับไปนึกคิดเหมือนกันคือหมายถึงว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้ว เราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่หมายถึงว่าบางครั้งเราอาจจะ ไม่ได้ไปนึกถึงมันหรือไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับมัน ในวันนี้ขนาดนั้น แล้วพอเวลาผ่านไปเราอาจจะคือไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียดาย โอกาสหรือว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ในวันที่มันผ่านไปมากกว่า
ครับก็เป็นหนังที่พูดถึงครอบครัวใหญ่แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครเข้าไปดูก็จะ อาจจะมีเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับอยู่ในนั้นอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นแบบ เด็กอย่างบิวกิ้นที่กำลังโตเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับความที่เด็กวัยรุ่นจะคิดถึงครอบครัวกับคนที่ มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วการที่เรา ได้เนี่ยพี่ๆต้องมาทำงานกันบางทีไม่ได้เจอคนที่บ้านไม่ได้เจอป๊าป๊าหม่าม้าไม่ได้เจอคุณย่าคุณยายมาตั้งนานแล้วเราก็ไม่มีเวลาผมว่าหนังเรื่องนี้มันถ่ายทอดค่อนข้างที่จะครบทุกด้านเลยแล้วก็ แอบกระซิบว่าที่เห็นใน trailer มันก็เป็นแค่ trailer มันยังมีอะไรอีกมากมายที่ trailer ยังไม่ได้เล่าครับก็ไปดูกันในโรงครับ
ปิดท้าย
ไปชมคลิปที่ผมได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ไปแล้ว
ก่อนหน้านี้
ผมได้พูดไปหมดแล้ว เดี๋ยวซ้ำเดิมครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายรูป
พกกระดาษไปซับน้ำตาด้วยนะคะ
ถ้ากินแจกกัน
เขาแบบ
Welcome to Star Society.